โดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ผู้เสียหาย ในคดีได้มาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน ในกรณีที่ถูก นะครับ นางสาววรารัตน์หรือทรายเสรีฮิรันรัตน์นะครับ แสดงตนเป็นบุคคลอื่น หลอกลวง นะครับ เอาไปซึ่งทรัพย์สินทั้งเป็นทั้งเงินและก็รถยนต์ หนึ่งคัน โดยแสดงตนว่าเป็น ผู้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ แล้วก็พยายามชักชวนให้ทางผู้เสียหายเนี่ยร่วมลงทุนในธุรกิจนะครับ ให้มีการหลอกลวงให้มีการโอนเงินทั้งเป็นเงินสด แล้วก็โอนเงินผ่านธนาคาร แล้วก็มีเอารถรถยนต์ไปด้วยนะครับ สุดท้ายในเมื่อฝ่ายผู้เสียหายทวงถามเงินนะครับ ผู้ต้องหาบ่ายเบี่ยงแล้วก็หลบหนีนะครับ รู้ไหมเมื่อรู้ว่าถูกหลอกลวงนะครับ ก็เลยมาแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน คดีนี้พนักงานสอบสวนได้ออกหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับ ออกหมายจับ เจ้าที่ฝ่ายสืบสวน ได้เอานำหมายจับเนี่ยไปสืบจนทราบว่าผู้ต้องหาพักอยู่ที่ จังหวัดนนทบุรี ก็จับกุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ เบื้องต้นขอเชิญท่านผู้บังคับการสอบถามรายละเอียดครับ
ทรายชื่อทรายใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อทราย พี่พี่จอยหลังนี้ไหมพี่ ที่เขาจับมานี่ทรายรับไหมจ๊ะ
รับค่ะ
อ๋อ ทรายทำอย่างนี้กี่ครั้งแล้วเนี่ย
สี่ห้าครั้งแล้วค่ะ
สี่ห้าครั้งแล้วไปเอาเอาแนวคิดนี้มาจากไหน
อืมคิดเองค่ะไม่ได้เอามาจากไหน
คิดเอง แล้วได้ได้ทรัพย์สินไปจาก คนที่เราไปไปหลอกเขาเนี่ยได้ไปครั้งหลายตังค์ไหม
ก็เยอะบ้างน้อยบ้างแล้วแต่กรณีอะค่ะ
เยอะสุดนี่เท่าไหร่
ห้าแสนค่ะ
ห้าแสนก็คือรายนี้ดิ
ใช่ค่ะ
รายนี้รายนี้ได้ติดต่อเขามานานเท่าไหร่ละ
ประมาณห้าหกเดือนนะคะ
ห้าหกเดือนแล้วนะครับ เอ่อโอเค เอ่อผู้เสียหายมาไหมครับเนี่ย ผู้เสียหายมาแล้วดูดูเป็นเป็นไงใช่ใช่คนนี้ไหมครับที่
ใช่
คนไหนฮะคนไหนลองลองดูที่เข้ามาดูที่ใช่ตัวนี้ไหมใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวลองชี้ดิฮะชี้ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
ใกล้ๆหน่อยนึง
เอาเข้ามาใกล้ๆฮะใกล้ๆใช่ใช่ตัวแล้วนะ
ใช่ครับ
พฤติกรรมยังไงครับลองเล่าเหตุการณ์นิดนึงครับ
เอาลองเล่าพฤติกรรมนี้เป็นยังไง
ก็ เหมือนกับ เหมือนกับ แอบอ้างว่าเป็นบุคคลในรูปเนี่ยครับแล้วก็ ใช้คุยกับผมอะครับ แล้วก็ชักชวนทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขายเครื่องมือแพทย์อะไรเงี้ย แล้วก็สร้างสร้างเรื่อง ที่เพื่อจะโกหกเอาเงินผมไป แทบทุกวันนะครับก็คือผมมีเรื่องที่ต้องใช้เงินตลอดนะครับ แล้วก็ ยืมยืมรถผมไปด้วยแล้วก็ไม่คืนครับ พักหลังก็มีข่มขู่แบบว่าให้เอาเงินไปไถ่รถบ้าง อะไรบ้าง จนแบบว่าเออผมแบบ ไม่มีแล้วอะครับ
เขาเขาหว่านล้อมยังไงถึงถึงได้หลงเชื่อขนาดนั้นนะครับ
เขาเหมือน โทรมาวันละเป็นสิบรอบเนี่ยครับให้เหมือน สร้างความคุ้นเคยให้ให้เหมือนเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาอะไรเงี้ยครับ
มีการนัดเจอกันไหม
ผมก็นัดเจอประจำครับแต่เขาก็บ่ายเบี่ยงหรือไม่ก็แบบว่าเดี๋ยวติดโน่นติดนี่ไม่สบายบ้างอะไรบ้างครับ เหมือนกับใช่ครับอุปโลกน์แบบ สร้างเรื่องขึ้นมาตลอดครับ
ไม่แล้วมาเจอตัวอะไรมีไหม
เคยเจอเคยเจอครับผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสายเนี่ยเจอที่ไหน
คือเขาเคยนัดผมไป คือตอนนั้นอ่ะเขา คนที่คุยอ่าคนเนี้ยผมคิดว่าเป็นคนเนี้ยแล้วเขา เขาบอกว่าให้ไปเจอพี่สาวเขาที่เซ็นทรัลพระรามเก้าซึ่งก็คือคนเนี้ยครับ ก็คือคนเดียวกันซึ่งผมมารู้ทีหลังตอนแจ้งความครับ ครั้งครั้งหนึ่งแล้วเขาก็มี มีเด็กไปด้วยสองคนครับคือเขาอ้างว่าเป็นลูกของเขาแต่ผมสอบถามดูเขาบอกว่าเป็นลูกของพี่พี่อีกคนหนึ่ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เจอที่ร้านอาหารเวียดนามตรงรัชดาครับผม แล้วเขาก็ เขาก็ เอาเงินให้ผมสองหมื่นเพื่อจะไปคืน คืนแบบว่า คนที่ผมยืมมาครับที่ทำงานอะไรนะ ซึ่งตอนนั้นผมเขาก็เหมือนกับเขาก็ไลน์ เขาก็ไลน์คุยกับผู้หญิงคนนี้เหมือนเขาเขาก็พยายามพูดถึงผู้หญิงคนนี้ตลอดซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องเขาครับผมเป็นพรีเซนต์ตลอดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ว่า